ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวแห่งความหวังในการรับมือเชื้อไวรัส กับการลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และบริษัท SaNOtize Research and Development Corporation ในการทำการวิจัยทดสอบเชิงคลินิก เพื่อยืนยันผลการป้องกันและกำจัดเชื้อไวรัสทางโพรงจมูกและลำคอ โดยการใช้ไนตริกออกไซด์เป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยในพิธีลงนามครั้งสำคัญนี้ ได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์กิลลี่ รีเกฟ ประธานบริหารและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพ SaNOtize Research and Development Corporation ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ในแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา อีกทั้งยังมีประสบการณ์ตรงในการเปิดสถานประกอบการด้านเภสัชกรรม มาบรรยายเรื่องผลการวิจัย Nasal Spray กับการรักษาโควิด สิบเก้า รวมทั้งยังได้ ดอกเตอร์คริส มิลเลอร์ ประธานเจ้าหน้าที่ผู้บริหารและผู้ร่วมก่อตั้ง ซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านไนตริกออกไซด์มากว่า ยี่สิบห้า ปี และมีประสบการณ์ตรงในการเปิดสถานประกอบการด้านเภสัชกรรมจากอเมริกา มาบรรยายในหัวข้อไนตริกออกไซด์กับการกำจัดไวรัส ให้แก่แพทย์ สื่อมวลชน ตัวแทน และประชาชนผู้สนใจได้ร่วมรับฟัง
ค่ะ การลงนามวันนี้ก็จะเป็นการลงนามความร่วมมือด้านงานวิจัยนะคะ ระหว่างมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ กับ SaNOtize Collaboration ในเรื่องของ Research and Development นะคะ ก็เป็น เอ่อ ความร่วมมือในการทำงานวิจัยเกี่ยวกับ Nasal Spray หรือยาพ่นจมูกที่มีไนตริกออกไซด์ที่ เอ่อ เป็นตัว Active นะคะ ในการจัดการเชื้อโควิดในโพรงจมูกค่ะ สารตัวนี้จริงๆค้นพบกันมานานมากแล้ว แล้วก็เป็นสารที่มีอยู่ในธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของ เอ่อ การระเบิดของภูเขาไฟในฟ้าแลบฟ้าผ่า หรือว่าในร่างกายเราเองเนี่ยมีการสร้างกรดเหล่านี้ออกมาน้อยๆนะคะ เจ้าตัวไนตริกออกไซด์เนี่ยในร่างกายเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของการป้องกันเชื้อโรคในเบื้องต้นนะคะ แต่เรามีสภาวะต่างๆที่ทำให้เขาลดลงไปได้นะคะ อย่างเช่น เอ่อ โรคอ้วนนะคะ โรคเบาหวาน โรคไต โรคต่างๆ ก็จะทำให้ตัวไนตริกออกไซด์เนี่ยลดลงค่ะ และไม่เพียงพอต่อการจัดการกับเชื้อโรคค่ะ อย่างที่เราทราบกันว่าเขามีการทดลองในการใช้มามากมายนะคะ แล้วก็คนที่ค้นพบเนี่ยได้รางวัล Nobel Prize นะคะ แล้วก็เป็นที่มาของการ เอ่อ ในการทดลองต่างๆ ในการทดลองเราพบว่าเจ้าตัวไนตริกออกไซด์ที่ Active ตัวนี้เนี่ยสามารถจัดการกับตัวเชื้อไข้หวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอช วัน เอ็น วัน เอช ไฟว์ เอ็น วัน นะคะ หรือว่าตัว Influenza เอ บี แล้วก็ตัวแม้กระทั่งโควิด พอดี pandemic รอบนี้หรือการระบาดของโรคโควิดไปทั่วโลกเนี่ยก็ทำให้เป็นโอกาสหนึ่งที่ได้นำนวัตกรรมตรงนี้เนี่ยเข้ามาทดลองและทดสอบในการจัดการกับเชื้อโควิดค่ะ แล้วก็ผลการทดลองในต่างประเทศค่อนข้างจะดีมากนะคะในรูปแบบของการใช้เนี่ยเขามีมากมายเลยนะคะ
ค่ะเราจะมี
ก็ตั้งแต่พ่นในจมูกนะคะ แล้วก็กลั้วคอก็มี แล้วก็ในเรื่องของการสูดดม จริงๆไนตริกออกไซด์เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา แม้กระทั่งเชื้อเอ่อ วัณโรคในปอดก็สามารถทำได้ แต่ว่าจะต้องใช้ในรูปแบบแล้วก็ปริมาณของยาที่ต่างกันนะคะ ปกติแล้วไนตริกออกไซด์เนี่ยมีหลายบริษัทที่ทำออกมามากมายนะคะ แต่รูปแบบที่จะทำให้เขาเสถียรอยู่นานและปลอดภัยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจัดการเอ่อเรื่องของนวัตกรรมในการผลิตค่อนข้างดี แล้วก็ เลือกนิดนึง เพราะว่าอย่าลืมว่าบางทีเราเอ่อถ้าภาษาทางการแพทย์เขาเรียก encapsulate ตัวไนตริกออกไซด์ด้วยโพลิเมอร์นะคะ หรือสารต่างๆ ไนตริกออกไซด์มีประโยชน์ แต่โพลิเมอร์เหล่านั้นกลับเป็นโทษต่อร่างกายก็ไม่สามารถใช้ได้นาน หรือถ้าเกิดเอา gas form มาผสมน้ำ พ่นเข้าไปแป๊บเดียว ตัวตัวที่เป็น active active ingredient ในการจัดการไวรัสก็จะลดลงค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการระคายเคืองหรือว่าการแพ้สามารถเกิดขึ้นได้ไหมคะ
สามารถเกิดขึ้นได้ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีแต่ก็มีข้อเสียเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยเอ่อกว่าเราจะเฟ้นหาคนที่มาร่วมทำงานวิจัยกับเราเนี่ย เราต้องศึกษาในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของพิษของเขา และการควบคุมปริมาณยา โดยที่เทสแล้วเป็นพันๆครั้งนะคะ เพื่อที่จะได้รับปริมาณยาที่เหมาะสมและเราสามารถใช้ได้ยาวค่ะ ตอนนี้เราดำเนินการมาในเรื่องของจริยธรรมนะคะ เมื่อจริยธรรมเนี่ยเราผ่านทุกข้อซักถามแล้วก็สามารถที่จะเริ่มดำเนินการได้ เพราะว่ากว่าจะพัฒนางานวิจัยออกมา มันจะต้องมีจุดที่เราต้องคุยกันนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นประเทศเอ่อประเทศแม่ที่ ให้ให้ทุนทำงานวิจัยเหล่านี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีขั้นตอนมีความเขาเรียกว่าความเป๊ะนะคะในเรื่องของความละเอียดในเรื่องของการทำงานในทุกขั้นตอนไม่ว่าจะการพ่นยาการเก็บตัวอย่างความปลอดภัยของคนไข้การเจาะเลือดเจาะแลบเอ่อเจาะวันละกี่ครั้งพ่นยาเนี่ยกระทบกับชีวิตประจำวันของคนไข้หรือเปล่าเขาจะต้องดูเรื่องของพฤติกรรมของคนไทยด้วยแล้วก็งานวิจัยเนี้ยมันก็มีเรื่องของถ้าภาษาทางการแพทย์เรียกว่า gap knowledge นะคะ เพราะว่าทางต่างประเทศเนี่ยเขาตรวจโควิดวันแรกและวันสุดท้าย แต่ว่าในงานวิจัยเนี้ยเราจะตรวจทุกวันนะคะ จะได้ทราบกันหมัดต่อหมัดเลยว่ายาสามารถจัดการกับเชื้อโควิดได้ภายในกี่วันนะคะ เพราะนั้นเนี่ยแล้วในกลุ่มคนไข้เราเนี่ย สามารถที่จะเทิร์นลงไปเป็น ตัวเชื้อโควิดลงปอดหรือไม่นะคะ แล้วก็แม้กระทั่งโดสของการป้องกันนะคะ ตรงนี้เป็น gap knowledge ที่ทางต่างประเทศยังไม่ได้ศึกษา หมอก็เลยเอ่อเจรจาแล้วขอศึกษาเรื่องนี้ค่ะ เป็นที่มาของการ sign เอ็ม โอ ยู ในวันนี้ค่ะ
หลังจากจบการ เอ็ม โอ ยู ในวันนี้ไปแล้วอะค่ะ ประชาชนสามารถติดตามแล้วก็ความเคลื่อนไหวการอัปเดตเกี่ยวกับผลวิจัยนี้ทางไหนได้บ้างคะ
ผลวิจัยนี้ต้องขอเวลาน่าจะประมาณสักกลางปี แต่ว่าจริงๆถ้าสอบถามมาในทางทีมงานของทีมวิจัยนะคะคณะแพทยศาสตร์ศรีนครินทรวิโรฒตรงองครักษ์นะคะ แล้วเปิดเป็นศูนย์วิจัยใหญ่นะคะ เขาเรียกว่า Clinical Research Center Lab นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเริ่มจากงานวิจัยในเรื่องของโควิดเป็นตัวเหมือนตัดริบบิ้นนะคะ แล้วก็ต่อๆไปก็จะมีงานวิจัยในด้านเอ่อ จีโนมิกต่างๆ ในเรื่องของ ดี เอ็น เอ นะคะ ในเรื่องของเอ่อการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ การปลูกถ่ายเรื่องของสเต็มเซลล์ต่างๆตามมานะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อหมอได้ที่เอ่อ มศว องครักษ์นะคะ คณะแพทยศาสตร์นะคะ อยู่ที่หน่วยวิจัยและห้องแลบค่ะ